กติกาของเกมวันนี้มีอยู่ว่าจะมีภาพของฉากฉากหนึ่งขึ้นมา และก็จะมีคำถามประมาณแบบว่า ตอนนี้เจอกับใคร ตอนนี้สู้อยู่กับใคร อะไรประมาณนั้น แล้วก็พี่แมตตี้ฝากมาบอกว่าเขาไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ต้องเอาภาพไปแปะไว้ใส่พี่แมตตี้ใน Discord นะ นี่เรามาที่ตัวแรกเลย ตัวนี้พิเศษกว่าชาวบ้านเขาหน่อย
เออ
ว้าวโห
ว้าวโอ
โอ้
อู้ว้าวสุดยอด
้
แอปอะไรกันเนี่ย
ไปเลย
สุดยอด
แอปอะไรเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
โอ้ my god อะ
Oh my god
แพนด้าโคเล
โคเรียกว่า
Nox Lucky Wallpaper
Nox Lucky Wallpaper เป็นแอปพลิเคชันที่สร้างมาเพื่อคนที่ต้องการหา wallpaper สวยๆ แต่ว่าหาไงก็ยังหาไม่ได้โหลดจาก Google ก็ภาพไม่ค่อยชัด ภาพไม่พอดีกับหน้าจอ ไม่สวยขี้เหร่ไม่ถูกใจเราเลย Nox Lucky Wallpaper ช่วยคุณได้ เข้าไปโหลดใน Play Store ใช้เวลาโหลดแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ และพอเราเข้าไปในแอปพลิเคชันเราก็จะเห็นภาพมากมาย มีทั้งสวย เท่ น่ารัก ชิลๆ สบายตา และก็ยังมีภาพที่มาจากการ์ตูนเกม เช่นเกม Overwatch หรือการ์ตูน JoJo One Piece หรือถ้าใครอยากได้ wallpaper เกรียนๆในนั้นก็มีเยอะแยะ และบางภาพในแอปพลิเคชัน Nox Lucky Wallpaper นั้นยังเป็นภาพขนาด 4K 3D บางภาพก็ขยับได้ด้วย สามารถใช้ร่วมกับ TikTok และ Instagram ได้ด้วย เป็นแอป Wallpaper ที่ดีและยอดเยี่ยม ทำให้หน้าจอโฮมและหน้าจอโทรศัพท์ดูมีชีวิตชีวาน่าสดใส ใครคนไหนที่อยากได้ Wallpaper พิเศษกว่าชาวบ้านเขาก็โหลดได้ที่แอป Nox Lucky Wallpaper ได้เลย เราทิ้งลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างนะจ๊ะ ไปโหลดกันนะครับผม
Nox Lucky Wallpaper
โอ้
อันนี้เจออยู่กับใคร
Bad Company
อันนี้เป็นตอนที่โจสุเกะกับโคอิจิสู้กับแบดคอมพานีในบ้าน
คลิปนี้ฟอกไม่เป็นอากาศแล้วเร็ว
เยี่ยม
จบแล้วไอ้ฟอกตอบได้ไม่ต้องเล่นแล้ว
เออ
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
เนี่ย
จบแล้ว
อันนี้ใครวะ
เมก94ป่ะวะเนี่ย
จอร์ดปะจอร์ดปะ
ก็ลองดู
ลองมั่วไหม
อ่ะขอลองหน่อย
คุณไอ้คนแวะไปแล้วกัน
อะไรวะเนี่ยไม่คุ้นเลยวามูไหม
ไอ้ฟอกตามมึงอะ
น่าจะเจอกับไอ้แวมไพร์ที่มันอยู่ในสงครามโลกนี่น่าจะเป็นจอร์จตอนโดนไอ้เคี้ยนั่นวิ่งเข้ามาแดกใช่ไหมจอร์จโจตาที่สอง
แวมไพร์
มันไม่ได้อยู่ภาค2
อ่ะควยเอ้ย
เอา
อะไรอ่ะ
สังเกตสีที่มันพุ่งมาดิ
สังเกตน่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนปากหรือฟันสักอย่าง
เก็บ
ตอนนี้เป็นตอน intro Stand เก็บ
เอ๊ะ
ตอนภาคไหนอะจำไม่ได้
ภาค3
อ๋อ
ตอนที่มาส่งอิกกี้อ่ะ
อ๋อเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออใช่ทหารโดนน้ำแดก เงียบ คาเคียวอินฮีกอดิได้
แล้วเขาอินก็บอกว่าไอซี
ไอซี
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 เห็นยัง ไอซี
ตบหน้าเมเลย
โจชูตบหน้าวะตอนที่ไม่ขโมยเงินไหนอ่ะ
ติ้งตองติ้งตอง
นิ่งน้องนิ่งน้อง
ผมรู้สึกว่าภาค8เนี่ยตอนที่ไปเจอกับน้องผู้หญิงที่ใช้เปเปอร์คิงมูนอ่ะตัว
เปปเปอร์มูนคิง
มูนคิง
โอ้ย Pepper King Moon
มันจะสับกันโอ
จำไม่ได้
้
โอ้ย Pepper King Moon ตัวไหนเนี่ย
เปเปอร์คิงมูนเปเปอร์คิงมูนนี่
ก็อยู่ดีๆมันพูดขึ้นมา
ตัวกูได้วลีแล้วล่ะ
เดี๋ยวไม่เล่นป๊อกมาแล้วเดี๋ยวกูโดนอีก
เปเปอร์มูน
มันคืออะไร
มันมีเด็กป๊อกเข้ามาบอกพี่ไม่ชอบว่าป๊อกกู
เปเปอร์มูน
อ้าว
โอ้ยกูแค่เซลน้องมันเล่นๆกูไม่
ทำไม
พวกนี้ก็คิดมาก
ได้ด่าจริงจัง
ชอบว่าฟอกอะ
พวกนี้ก็คิดมากกัน <laughs> ไม่เป็นไรอย่าไปว่าพี่เขาใจเย็นอย่าคิดมาก
นอกจอกูก็คุยกันปกตินี่แหละ <laughs> กูไม่ได้ว่ามันจริงจัง
หรือวลีจะเป็นอย่าว่าพี่เขา
เออ แฮงแมน
เป็นตอนที่รถพังในตอนที่สู้แฮงแมนนะจ๊ะ เออครั้งนี้ฟอกตอบเยอะมากเลยว่ะ
อืมครั้งนี้ฟอกชนะ
ให้มาไป
จะยังไงก็แล้วแต่คุณบอส
ครับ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 
คุยกับชาวบ้านเขาหน่อยสิครับ เดี๋ยวน้องก็มาว่ากูอีกว่าเอาพี่บอสมาทำไมไม่คุยกับเขาเลย
เนี่ยก็ไม่ต้องตัดไอ้ตรงที่เราพยายามให้บอสคุยออก ให้เด็กมาประจักษ์ไปเลยว่ากูพยายามคุยแล้ว
เออเออเอาสิเอาตัดไปเลยบอสพูดอะไรตอนนี้
ผมพยายามจะใส่เสียงเจ็ตลีเข้าไปแล้วว่า ผมพยายามแล้ว แต่เขาไม่คุย
เนี่ยเดี๋ยวข้อต่อไปมึงต้องทายก่อนคนแรกเลย
บอสเอาสักข้อเดียวเอาสักข้อ
ครับ
ผม
เอาทุกคนล้มมวยให้บอสสักข้อ
ใช่ให้เฉพาะบอลสักรูปหนึ่งปะ
โอ้
อันนี้กำลังเจอกับอะไร
บอสเก็บเลยอะไปบอสง่ายมาก
ตอนเจอรีนอาบน้ำอะแน่นอน100%
กูถามว่าเจอกับอะไร
เขาถามว่าเจอกับอะไรไม่ใช่ทำอะไร
เอาดีๆเอาดี
Manhattan Transfer เหรอ
อัม
จบเวลาแล้ว
มาริลินแมนสันไหม
ๆ เป็นตอนฟูไฟเตอร์วิ่งเข้าไปในห้องน้ำเพื่อตามผู้ใช้ Stand มาริลีนแมนสัน
กว้างคนกันนั้น
อ๋อ
ชักรำคาญเสียงไอโค้งนะ
ตีให้หาย
แค ลิฟอร์เนียคิงเบด
โอ้ย
ไว้
อ้าว กูหลุดเฉยเลย ร้องเพลงทีกูหลุดเลย
แชทเป็นไร แชทเป็นไรอ่ะ
ตอบ
กูหลุดอะ
<laughs>
แซดเลย
คนนี้ใคร
แชทเลย
ร้อยชื่อต่อบ้างปะ
อาซิลให้ซิลตอบเลย
รูปนี้ยากไปไม่ได้อ่านภาคเจ็ด
เชิญครับเชิญครับคุณผู้หญิงเชิญครับคุณผู้หญิง
ไม่ได้อ่านภาคเจ็ดไม่ได้อ่านภาคเจ็ด
เชิญครับคุณผู้หญิง
อ่า
เขาก็บอกไม่ได้อ่ะภาค7
ผมก็ไม่ได้อ่านภาคเจ็ดเหมือนกัน
เออ
อ้าว
น่าเป็นจอห์นนี่
อันนี้ไม่ใช่จอนนี่
จอห์นนี่
เอาจริงๆ
ไม่ใช่โจนี่เหรอ
ผมไม่ใช่จอห์นนี่เหรอไอ้ใส่หมวกงี้ไม่ใช่จอห์นนี่เหรอ
น่าจะจอนี่ตาสีฟ้านะ
เดี๋ยว
เออใช่จอห์นนี่ตาตา
โอ้ยจอนนี่ตัดสินตาหน่อยวะโอ้ย
เติบโตซะฟอก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เอ้ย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 ทุกคลิปต้องมีอย่างนี้เว้ย
เสียงอะไรของมึงวะ ว่าแต่ไอ้จุดไฟไอ้จุดไม่ขีดใส่หน้านี่มันคืออะไรวะ
เออ
มันเป็น flashback ของใครสักคนหนึ่งอะ
เออมัน flashback กี่คนวะใจลงก็มี flashback
ใจโล
มันเป็นตอน flashback ที่ใจโร่ไปรักษาคน
อ๋อ อ๋อ
โหตอนนั้นแม่ง
อ๋อ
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 โอ
อ๋อ้ อ๋อ
นก
นกขุนทอง
อันนี้ใครเจอกับใคร
มันพุชชี่กับWeather Report หรือว่า Savage Garden
อยู่1 ถึง 3
1 ถึง 3
เอ๊ะ
ภาคสองกับภาคสามไม่แน่ น่าจะเพชรช็อปเจอกับอีกี้วะแล้วเขามาบอกว่าที่ไอตัวเพชรช็อปเนี่ยมันมีสัญชาตญาณหรืออะไรยังไง
เป็นตอนที่อิกกี้สู้กับเพชรช็อป เป็นตอนไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยบอส
บอส
บอสบอสสั่ง
ใช่ไม่ใช่
ตอนผู้ใช้โบฮีแมนและซอฟดี้เจอบุซี่เอ้า
บอยเบลัสซอนดี้
ผู้ใช้โบฮีแมน
เลิฟซอสดี
เต่า
คุณซิล
เอ่อเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มิต้าเจอวิเดโอโลปืนเขาพังอ่ะปืนประจำตัวเขาพังก็เลยต้องเอาปืนตำรวจมาใช้
ถ้างั้นเอาภาพอนิเมะมาก็ได้
อืมเนาะ
เออว่ะแปลว่าน่าจะเป็นภาคหก
ยุทธการซาเวจการ์เด้นนะ ตบมือหรือตำอะไรอยู่เสียงแตะแตะแตะ
อืม
วิมบีบอะไรอยู่เนี่ยไอ้มือที่มันมีรอยเย็บแบบนี้มันคืออะไรวะนึก
ตูดใครอุ้ย
อืมมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกในมืออย่างเงี้ยมีอยู่ไม่กี่ตัว
มัน นึกมาออก Black Sabbath
เป็นตอนที่โจโรโนโดนจับเงา
Oh my god
โจเซฟจะไปช่วยสปีดวากอนไหม
อ๋อ
เป็นตอนที่โจเซฟเดินทางไปหาสปีดวากอนแล้วก็เจอไอ้ตนนั้นตี
ใช่กำลังเดินทางอยู่แล้วแม่งก็มีตัวพังตัวมา
สุดยอดนักฆ่าแห่งเยอรมันเอื้อ
มีปู
มีปูด้วย
ปูลูโป้
โปโลโปพ่องอ่ะ
ปูลูโป้ฮะ
ปกกิบ
อันนี้เจอสองตัวที่เห็นอยู่อันหนึ่งกับกำลังเจออยู่อีกคนหนึ่ง
สองตัว
สั่งตัวด้วย
เจออยู่ตัวหนึ่งเห็นอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ขาก็บอกแล้วว่าเป็นขาโจเซฟ
ใช่หาโจเซฟแน่นอนลอง
ค่ะ
ขอลองดูหน่อยแล้วกัน
มั่วดูลองมั่วดูเดี๋ยวผมรอตอบหลัง
เป็น High Priestess กับ Judgment
ก็พวกโจตาโร่เจอกับไฮพินเซส ไม่ใช่
ตัวร้ายสองตัวเหรอโอ้โหกัน
อืม พระเอกแบ่งกลุ่มเป็นคนละ3คนด้วย
กลุ่มละสามคน
อ๋อ
เอาเลยเอาเลยพี่
แล้วก็ต้องบาสเตสกับเซทานแล้ว
อ่ะบอกเลยแล้วกันจำลอง
The Sun The Sun
ที่จำลองก็ต้องเทอร์เนอร์แซกกับอาตุม
ตอนนี้เจอเทอร์เนอร์แซกและก็เอตุมเทอร์เนอร์แซกก็คือภาพลวงตาเอตุมก็ดาบี้คนน้อง
ลืมไปว่าไอ้ที่สภาพเป็นเกาะนี่มันเป็นฝีมือเทอร์เนอร์แซก
ในตัวเทนเนอร์แซกนี่มันตัวไหนนะ
ผู้ใช้ Stand ภาพลวงตาไง
ภาพลวงตา
บทโคตรน้อย
อะไรมันเนี่ยมัน
นี่น่าจะเป็นตอนใช้ Hermit Purple ดูคำใบ้ว่าใครเป็นผู้ทรยศ
นี่เป็นตอนที่โจเซฟแฮกทีวี
นึกถึงโปโลเลฟคนเดียวเลย
มันนึกถึงโปรดักต์คนเดียวเลยแต่สู้
ส้วมเหมือนกันเหรอโปโลเลฟมันไม่ได้เจอส้วมอย่างงี้ดิ
ไม่ใช่ภาค3จ้า
ไม่ใช่ภาคสามเหรอ
ที่รักษา
ขอตอบว่าน่าจะเป็นตอนที่เจ้าของ Stand Little Feat ไปฉี่เสร็จแล้วก็ไปย่อรถกลับมา
เป็นตอนเปิดเผยสมาชิกกลุ่มฮิตแมนในร้านอาหาร
อ๋อ
ตูดมา
เราคือฉากที่พุชชี่มันไอ้นั่นนะได้ Make in Heaven ป่ะแล้วแบบมันก็เร่งเวลาจนน้ำแข็งละลายวะ เศร้าจังเลย
ตอนที่มันเจอกับ 20th Century Boy ป่ะ
ตอนนี้เป็นตอนที่สู้กับวิก้าปีโป้กับผู้ใช้ Stand 20th Century Boy
ร้านอาหาร
ไอ้เฮียกูแปลภาษา
น่าจะตอนที่เจอ Justice ป่ะ
เป็นตอนที่เข้าหมู่บ้านที่โดนปกครองโดยจัสติสนะจ๊ะ
ผมกดปุ่มแปลภาษาแม่งไม่แปลให้กู
บอสคุยกับชาวบ้านเขาหน่อย
ครับ
คุณบอสพูดดิพูด
ประมวลผลอยู่ฮะ
ประมวลผลนี่ก็ประมวลนะ
คอแฟนเทียมว่างี้แหละฮะ
และเขาก็มาโทษกูว่ากูไม่คุยกับมึงทั้งที่มึงอ่ะไม่คุยกับใครเขาเลย
ก็ปกติดีเนี่ย
ก็ปกติดี
ก็ตกกะปิ
ปกติดีนี่
อ่ะเปิดโอกาสให้บอส
ก็ปกติดีนี่
พูดสักประโยคนึงกับแฟนๆที่รอดูอยู่
ครับ
นะครับรอดูคุณบอสนะฮะทุกคนนะฮะฟังไว้ดีๆนะฟังนะ
ปวดขี้อะ
เชิญครับ โอเคฟังไว้นะครับผม ก็เท่านี้นะนี่คือบอสนะครับ 2020
เราตัดไปที่สปอนเซอร์คลิปเราดีกว่าฮะ
ไม่มีส่งซิกเลย
เดี๋ยวอะ พี่ส่ง
นายจะไม่ส่งซิกเลยเราเลยเหรอ
ไม่มีนัดสคริปต์เลยล่ะเราก็เหวอนะ
สปอนเซอร์จ่ายเงินพวกผมด้วยนะครับผมก็ตามมา
กูซิกจนหน้าไม่เป็นมนุษย์อยู่เลย
โอ้
โอ้โอ้
ฮะภาค6เป็นอนิเมะเหรอภาค6 เป็นภาคอนิเมะ
ทำไมเส้นนี้
เอาของเป็นอนิเมะ
น่าจะเป็นไม่ภาค5ก็ภาค3งั้นผมเอาเป็นอย่างนั้นก่อนแล้วกันภาค5ตอนเข้าไปหาโปโป
ผมว่าน่าจะฉากตอนกำลังบรรยายเกี่ยวกับพวกโจลีอยู่นะฮะ
เซตที่ไม่ใช่เซต
มันยังไม่มี
คุกนารันชา นั่นไงจำเรื่องเมียได้
What are you fucking gay?
นารันชาเป็นคนเดียวที่ทำให้กูเผ็ดเพได้
นารันชาเป็น femboy ใช่ไหมใช่ไหมแซนนารันชาเป็น femboy
<laughs> มาหากูจนได้
<laughs> เรารู้ว่านายชอบอะไรแบบนี้แซด
เราจะไม่พูดเรื่องนี้ฮะ
โอ้
จับมือ shake hand นะ
มือใคร วะ
shake hand
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
อันนี้ใครกับใคร
โอ้
เฮ้ยเอาไว้ น้องผมฮะ
เราคิดว่าน่าจะเป็นภาคสองตอนที่คาร์ดเล่า flashback
น้องผมฮะน้องผมตอบผิดนะครับผมไอ้แย่ <laughs> หยอกนะหยอกหยอกหยอกโอ้โห
เราเหมือนจะมีคำตอบแต่เราว่าไม่น่าใช่
แขนเสื้อมันคือเอาสิเอาเลยคุณไหมโอ้โหสุดยอดโอ้
เดี๋ยวลองดูดิ ทาคัสกับบูฟอร์ด นึกว่าตอนแบบ flashback ตอนที่มันไอ้นั่นกันนะ
นึกว่าระเบิดเวลา
ไอ้นั้น
ไอ้นั่นกัน
ตอนมันเป็นเพื่อนกันอยู่
ไอ้นั่นกันไอ้นั่นกัน
เอ๊ะ
นี่มุมมาแล้ว
เอาแล้ว
ไอ้พวกเฮนไตมาสเตอร์
อันนี้อยู่ภาคหนึ่งนะ
ภาคหนึ่งเหรอใครวะตอบว่าน่าจะเป็น flashback ตอนเซปิลีกำลังจะไปเจอทอมเปตตี้ ทอมเปตตี้หรือทอมเปตตี้สักอย่าง
เฮ้ยน้องผมน้องผมน้องผม
จริงๆแล้วตอนที่เล่นไอ้ฟอกกับพี่แมตตี้นี่คะแนนเท่ากันเลยเพราะว่าตอนเล่นมีภาพมากกว่านี้แต่ไม่ได้เอามาด้วยคลิปนี้ก็เลยไม่มีใครชนะนะจ๊ะแล้วเราก็มีแฟนเพจด้วยนะส่วนใหญ่แล้วในแฟนเพจเราจะเป็นพวก shitpost กับมีมนะจ๊ะอยากถามหรืออยากส่ง fan art อะไรไปส่งได้ที่เพจนะจ๊ะอันไหนสวยๆอาจจะเอาเข้าคลิปจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะแล้วก็งาน Highway to Heaven ถูกเลื่อนแบบไร้กำหนดเพราะว่าโรคระบาดโควิดถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็จะแจ้งในคลิปต่อไปนะจ๊ะและถ้าใครอยากโหลด Nox Lucky Wallpaper ก็อยู่ด้านล่างคลิปเหมือนกันสปอนเซอร์กูไปโหลดด้วยไม่ได้บังคับนะของเขาดีจริงๆไปแล้ว